ในระหว่างที่ผมกำลังรวบรวมข้อมูลของ คืนปฏิบัติการของ godwyn อยู่นะครับนะ แน่นอนครับผมว่าเสื้อเกราะดาบทมิฬก็เป็นหนึ่งในหลักฐานที่ผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักกันดีนะครับ ทีนี้เนี่ยมาเจอกันที่ปัญหาของผมกันบ้างนะครับนะ ประเด็นก็คืออยู่ตรงนี้เลยครับเหล่ามือสังหารที่ลงมือในคืนปฏิบัติการเป็นสตรีทั้งหมด เชื่อกันว่าเป็นอาคันตุกะผู้คุ้นเคยกับ Marika ข้อความนี้นะครับผมคำว่าเป็นอาคันตุกะผู้คุ้นเคยของ Marika เนี่ย ผมเลยเริ่มสงสัยครับผมว่า เอ๊ะ ทำไมเขาถึงใช้คำว่าอาคันตุกะ ก็เลยลองมา recheck ในภาษาอื่นๆดูครับผม ผมเลยเริ่มจากภาษาอังกฤษก่อนเลยครับ เขาใช้ข้อความตามนี้เลยครับ The assassin that carry out the deed of the Night of the Black Knife were all women แล้วมีคอมมาตรงนี้มีคอมมานะครับ and rumored to be numen who had close tie with Marika herself ประเด็นแรกก่อนเลยครับ ภาษาอังกฤษมีการใช้คอมมา all women คอมมาตรงนี้ต้องการจะบ่งบอกนะครับผมว่าประโยคที่กล่าวมาก่อนหน้านี้คำว่า woman คำนี้ครับผมเป็นคำหลัก แล้วก็ไอ้บรรดาคำที่กล่าวมาข้างหมดนี้นะครับผมนะ เป็นคำที่เอาไว้เพื่อขยายความคำว่าผู้หญิงเหล่านี้นะครับนะ ก็คือ all women เหล่านี้นั่นเองครับ แล้วมา and ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงบุคคลอื่นนะครับ แต่หมายถึงว่า all women เหล่านี้นะครับผม ถูกลือกันว่าเป็นบางอย่างที่เกี่ยวกับ numen ซึ่งเป็นบุคคลที่ใกล้ชิดกับ Marika เอง ประเด็นก็เลยเกิดขึ้นครับผมว่าเดี๋ยวก่อนนะ numen เนี่ยแปลว่าอาคันตุกะเหรอครับ ที่แรกที่ผมใช้อ้างอิงนะครับก็คือ Oxford Classical Dictionary นี่แหละครับ เขากล่าวว่า numen คำนี้นะครับผมหมายถึงคำที่เกี่ยวข้องกับ อะไรก็ตามนะครับผมที่เป็นจิตวิญญาณอันสูงส่งนะครับนะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะคำเหล่าซึ่งมีการให้อ้างอิงนะครับผมว่ามีที่ไปที่มาว่ายังไงนะครับจากนักวิชาการคนก่อนๆหน้านี้นะครับผมนะเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมพามาดูในวิกิพีเดียเลยดีกว่านะครับนะคือกล่าวไปในทางเดียวกันครับคุณผู้ชมครับก็คือ numen คำนี้นะครับนะเขาต้องการจะกล่าวถึงบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับพระเจ้านะครับผมนะหรือบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับ ใช่ครับผมเป็นเหมือนกับเทวทูตอย่างเงี้ยครับผมก็คือว่าเป็นการปรากฏตัวของบางสิ่งบางอย่างที่มาจากสวรรค์อย่างเงี้ยครับคำว่า numen เนี่ยมันไม่น่าจะใกล้เคียงกับคำว่าอาคันตุกะในภาษาไทยเลยยังไงล่ะครับผมก็เลยคิดต่อไปอีกครับผมว่าเอ๊ะหรือว่า ภาษาไทยเนี่ยได้ที่ไปที่มาจากที่อื่นหรือเปล่าครับ ฮิรางานะง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับนะ Marika แล้วก็ใส่คำคันจิลงไปครับ เอาล่ะครับเดี๋ยวขอเป็นภาษาอังกฤษนะเพราะว่าภาษาอังกฤษน่าฟังมากกว่าครับผม เอาล่ะ สำหรับเว็บจิโชตัวนี้นะครับผมไม่มั่นใจว่า พอจะถือว่าได้หรือเปล่านะครับนะ ก็ขอลองดูหน่อยแล้วกันนะครับนะ ก่อนอื่นเลยในบรรดาข้อความเหล่านี้นะครับนะ คำที่น่าจะเป็นห่วงที่สุดก็คืออยู่ในบรรทัดที่2นี่แหละครับ สำหรับในบรรทัดชุดด้านล่างนี้แหละครับผมก็จะตรงกับเนื้อหาของเวอร์ชันภาษาอังกฤษนี่แหละครับผมก็คือหลังจากนี้มีคอมมาแล้วก็มีข่าวลือกันว่า ตรงนี้นะครับผมนี่ไงครับผมก็จะเจอข้อความว่ามีทฤษฎีที่ได้กล่าวเอาไว้กันครับผมมีความเชื่อแล้วกันมีความเชื่อที่ได้กล่าวกันไว้ครับผมว่า he ที่ไหนล่ะครับผมคือข้างหน้าเนี่ยเขา describe ผู้หญิงครับ นี่ครับผมนะก็การเว้นวรรคมีผลอย่างมากนะครับกับการแปลภาษาก็ให้ระวังเอาไว้ด้วยนะ ว่าพวกเขาเหล่านี้นะครับผมเป็นบุคคลที่หาได้ยากยิ่งและใกล้ชิดกับ Marika เอาล่ะเดี๋ยวเราเอาทีละประเด็นก่อนนะครับนะ เอาเรื่องนี้ก่อนเลยนี้ตัวนี้ก็คือถ้าเข้าใจไม่ผิดใช่ครับผมหมายถึงทฤษฎี ก็ตรงชุดนี้แหละครับผมแปลว่าทฤษฎีนะที่ได้ถูกใช้เพื่อ กล่าวถึง Marika ซึ่งตัว Marika เองนะครับผมได้เกี่ยวข้องกับบุคคลเหล่านี้แปลว่าข้อความจริงเนี่ยที่จะมีปัญหาจะอยู่บริเวณส่วนด้านหลังนี้นะครับส่วนคำนี้แปลว่า Marika นะครับนะ เอาล่ะดูคันจิชุดนี้หน่อยครับเปิดเยอะไปหน่อยนะครับนะ ก็คือใช่ครับผมคำนี้หมายถึงคำว่าใกล้ชิดหรือว่า ใกล้ในที่นี้หมายถึงว่า อยู่ติดกันเลยนะครับผมนะประมาณว่ายืนอยู่ข้างๆกันเลยหรือว่าใกล้จะมาถึงและรวมถึงมีความสัมพันธ์ก็คือเป็น friendly หรือว่าเป็นคนรู้จักกันนะครับผมนะ เสร็จแล้วนะครับเขามีการเติมลูกคำก็คือชิอิตัวนี้เข้ามาด้วยนะครับนะลองมาเช็คกันดูหน่อยครับผมว่า มันจะได้ข้อความออกมาว่าอะไรครับ รู้สึกว่าจะเป็นการใส่ลูกคำใช่ไหมครับ ใกล้มากๆนะครับผมนะก็คือแบบ ใกล้สุดๆไปเลยอะครับผม จิกาชีจิกาชีเลยอะครับผมนะแบบใกล้แบบใกล้แบบ ใกล้ใกล้สุดๆนะครับคุณผู้ชมครับมันคืออารมณ์นั้นอะ นี่แหละครับผมนะก็คือเขาใช้คำนี้ครับผมก็คือ rare หรือ seldom นะครับผมนะซึ่งความหมายก็คือว่าหาได้ยากยิ่งหรือเป็นบุคคลที่พิเศษนะครับผมนะ ลองมาดูกันครับผมว่าถ้าหากว่าผมเอาบุคคลอันหาได้ยากยิ่งคำนี้นะครับของภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมาลอง search ในพจนานุกรมตัวเนี้ยเราจะได้ข้อความว่าอะไรออกมาครับ เขามีการพูดถึงคำนี้ครับผมก็คือมาเรบิโต คำว่ามาเรบิโตคำนี้แปลว่าอะไรครับลอง recheck ย้อนกลับไปย้อนกลับมาในพจนานุกรมตัวนี้หน่อยครับเพราะบางทีอาจจะมีคำที่เขานิยามเอาไว้แล้วไงครับแต่ว่าตัวของ Google เนี่ยไม่ได้ refer ถึงอะไรประมาณนี้ครับผมนะ ลูกค้าหรือแขกผู้มีเกียรตินะครับคุณผู้ชมครับ อย่างนี้นี่เองครับก็เลยเป็นที่ไปที่มาของคำว่าอาคันตุกะสินะสรุปก็คือว่าภาษาไทยของเรานะครับน่าจะใช้วิธีการก็คืออ้างอิงจากภาษาญี่ปุ่นนั่นเองครับคุณผู้ชมครับแต่น่าจะเป็นเพราะว่ามันมี2ความหมายในตัวไงครับคุณผู้ชมครับ ก็ผมต้อง <laughs> ว่าจริงๆนะครับผมไม่มีความรู้เรื่องภาษาญี่ปุ่นเลยครับอันนี้คือผมพยายามเต็มที่นะครับเพื่อจะหาข้อมูลก่อนมานะครับนะก็หาได้เท่าที่ความรู้ผมจะเข้าใจเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับนี่ไงครับเขามีลูกคำอยู่ตรงนี้ครับผมก็คือ other form คิราบิโตตัวนี้นะครับผม มาเรบิโตนะครับผมนะ ซึ่งคำนี้นะครับผมนะเขาต้องการกล่าวถึงชุดที่2นี้ครับผมก็คือ joying bring spirit from the divine realm ก็จะตรงความหมายของคำว่า numen นั่นเองครับคุณผู้ชมครับทีนี้เรามาลองดูภาษาอื่นกันบ้างครับทีนี้มาที่ภาษาจีนกันบ้างนะครับผมนะสำหรับภาษาจีนนะครับก็เหมือนกันนะครับก็คือช่วงต้นเนี่ยก็จะกล่าวถึงบรรดา assassin แล้วก็พวกเหล่านี้เป็นผู้หญิงทั้งหมดนะครับนะ จุดที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับคือเขามีการเน้นย้ำคำนี้อีกครั้งหนึ่งครับก็คือบรรดาผู้หญิงเหล่านี้นะครับนี่ครับผมก็
那些女性。
นาซีหนีชิงคำนี้นะครับหมายถึงว่าผู้หญิงเหล่านั้นครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับก็คือเขาต้องการจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าประโยคก่อนหน้านี้นะครับผมนะที่ได้กล่าวถึงผู้หญิงกลุ่มนี้ซึ่งเป็นมือสังหารดาบทมิฬแล้วนะครับนะ พอมาสู่ประโยคที่2ก็บอกว่าหมายถึงผู้หญิงกลุ่มนี้นะหมายถึงมือสังหารเหล่านี้นะ นี่ครับคุณผู้ชมครับในภาษาเยอรมันนะวอเรน
Waren allesamt Frauen.
ออกเสียงว่าไงครับ
Waren allesamt Frauen.
คำนี้นะครับผมหรือตรงนี้นะครับหมายถึงว่าผู้หญิงเหล่านี้นะครับผมซึ่ง หมายถึงดาบทมิฬคนนี้นะครับนะหมายถึงกลุ่มดาบทมิฬเหล่านี้นั่นเองครับคุณผู้ชมครับเหมือนกับภาษาจีนเดะเลยเห็นไหมครับภาษาจีนก็มีการอ้างย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าเขาหมายถึงผู้หญิงเหล่านี้เขาหมายถึงเหล่านี้นะครับผมนะไม่ได้หมายถึงคนอื่นนะครับในภาษาไทยทำให้เป็นสตรีทั้งหมดแล้วอยู่ๆมาใช้คำว่าเชื่อกันว่าเนี่ยโดยที่ไม่ได้ใส่ลูกน้ำน่ะอันนี้ก็อย่าไปว่าพี่นักแปลเขานะครับผมนะคือภาษาไทยมันเป็นอย่างนี้จริงๆครับภาษาไทยเราสามารถละเครื่องหมายลูกน้ำได้แล้วก็ถ้าหากประโยคก่อนหน้านี้นะครับผมนะหรืออนุประโยคก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้ให้คำอธิบายของประธานเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถละประธานได้เราไม่จำเป็นที่ต้องกล่าวถึงประธานในครั้งที่2เพียงแต่ภาษาจีนกับภาษาเยอรมันนะครับผมเขาเลือกจะทำอย่างนั้นเพราะว่าเขาไม่ต้องการให้เกิดความสับสนนั่นเองครับคุณผู้ชมครับก็คือหมายถึงว่า คนที่ใกล้ชิดกับ Marika คำท้ายตรงเนี้ยเขาหมายถึงนี่จริงๆนะครับนะดาบทมิฬเท่านั้นนะครับผมนะเขาไม่ได้หมายถึงแรนนี่เขาไม่ได้หมายถึงเชื้อราชวงศ์คนอื่นอย่างมาเลเนียหรือมิเคล่านะครับเขาไม่พูดถึงคนเหล่านั้นเลยเขาพูดถึงแค่คนที่ใส่เสื้อตัวนี้เท่านั้นนะคุณผู้ชมครับโอเคไหมครับซึ่งในภาษาญี่ปุ่นนะครับเขาใส่คอมมาเอาไว้เพื่อต้องการจะบอกเหมือนกับภาษาอังกฤษนั่นแหละครับผมว่า บรรดาผู้หญิงที่เป็นมือสังหารเหล่านี้นะครับผม เกี่ยวข้องกับ Marika นั่นเองครับผมเพียงแต่เขาไม่ได้ยกข้อความว่า those women เหล่านี้มานะครับผมเหมือนกับในข้อความชุดแรกที่ได้ยกไปแล้วนะครับเพราะว่าเขาได้ยกตรงนี้ไงครับผมเนี่ยก็คือ ผู้หญิงเนี่ยที่ผมกำลังวงเมาส์อยู่เนี่ยเขาได้ยกไปแล้วเขาเลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องยกมาเพื่อจะพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าผู้หญิงเหล่านี้เนี่ยยังมีความ เกี่ยวข้องกับ Marika อีกเขาไม่จำเป็นต้องยกครั้งที่2นะคุณผู้ชมครับก็เลยเป็นเหมือนกับกรณีของภาษาอังกฤษนั่นแหละครับที่ ใส่คอมมาเอาไว้แล้วไม่ใส่คำว่า woman อีกเลยครับมันเป็นลักษณะของภาษานะคุณผู้ชมครับมีการใส่ข้อความทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ครับ เอาล่ะมาดูเฉพาะส่วนตรงนี้ก่อนครับ น่าจะเป็นคำนี้แหละครับผมที่น่าจะเป็นประเด็นนะครับนะก่อนอื่นเลยตัวที่ใช้คำเชื่อมใช่ไหม เดี๋ยวก็คือเหล่านี้นะครับผมนะโอเค งั้นคำน่าจะเป็นคำเดียวกันเลยครับคุณผู้ชมครับกับภาษาญี่ปุ่นนะ เจอ2ความหมายนะครับผมนะก็คือหาได้ยากยิ่ง uncommon เว็บไซต์นี้นะครับก็ mdg.net นะครับผมนะสำหรับคนเรียนจีนก็ฝาก <laughs> สำหรับคนเรียนจีนนะครับก็คือหาได้ยากยิ่งแล้วก็พิเศษนะครับผมนะหรือจะหมายถึงก็คือเกี่ยวกับความหวังแล้วก็ ความหวังหรือ to admire ก็คือว่าได้รับความ admire เนี่ยเหมือนกับว่า อะไรนะเชิดชูอะครับคุณผู้ชมครับมันใช้คำนี้เลย to admire น่ะ ใช่ใช่ครับผม ได้รับความชื่นชม ทีนี้นะครับผมตัวของคันจิหรือภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้เหมือนกันเลยเนี่ย เหมือนกันเลยเห็นไหมคุณผู้ชมครับเนี่ยคั่นด้วยตัวฮิโตะตรงกลางนะคุณผู้ชมครับเห็นไหมมันคือคำเดียวกันเลยครับภาษาจีนก็มีการอ้างนะครับผมนะแต่ไม่น่าจะเป็นบุคคลที่หาได้ยากยิ่งอย่างนั้นนะครับผม หรือเป็นแขกนะน่าจะหมายถึง นี่แหละครับคำว่า numen นี่แหละครับผมนะเพียงแต่จะเป็นการเขียนแบบของคนจีนนะครับนะเขาใช้วิธีการนี้ การที่ภาษาจีนกับภาษาญี่ปุ่นนะครับเขาใช้ตัวคันจิเดียวกันเนี่ยมันเป็นความหมายเดียวกันไหม ผมไม่ขอกล่าวในฐานะที่ผมไม่มีความรู้เรื่องภาษาญี่ปุ่นนะครับผมนะผมไม่ได้รู้อะไรมากเลยแล้วก็ภาษาจีนผมก็ไม่ได้รู้มากเลยนะครับนะมันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมคุณผู้ชมครับคือมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นรากของคำศัพท์อะครับผมอย่างเช่นคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมครับว่าทั้งภาษา ฝรั่งเศสก็ใช้คำว่า numen เติม s เฉยๆนะครับของภาษาเยอรมันนะครับผมนะ ก็มีคำว่า numen อยู่ด้านหลังตรงนี้เหมือนกันนะครับผมนะผมก็เช็คมาเรียบร้อยแล้วครับผมเขาหมายถึงว่า numen อันเดียวกันกับภาษาอังกฤษนี่แหละครับก็จากที่เห็นนะครับคุณผู้ชมครับ ในบรรดาภาษาที่ผมยกเอามาให้นะครับผมก็เห็นพ้องต้องกันนะครับผมว่าคำว่า numen เนี่ยปรากฏอยู่ในภาษาเหล่านี้นะครับผมนะนั่นคือคำสำคัญพอสมควรครับแต่การตีความหมายเนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่กับพวกเราแล้วครับผมนะที่เป็นคนเล่นเกมนี้นะครับเพราะว่าโอ้จำไม่ได้ <laughs> อ่านว่าอะไรวะมาเรบิโตคำนี้นะครับผมนะก็คือเป็นคำที่ ขึ้นอยู่กับมุมมองครับผมถ้ามองว่าเป็นอาคันตุกะหรือเป็นแขกก็มองได้เหมือนกันหรือจะมองว่าเป็นบุคคลที่หาได้ยากยิ่งเหมือนกับที่ภาษาจีนได้นำเสนอเอาไว้เป็นความหมายแรกอ่ะก็แล้วแต่เราจะมองนะคุณผู้ชมครับ อย่างไรก็ตามนะครับผมมองว่าคำว่าอาคันตุกะในที่นี้แหละคือการ refer ถึงคำว่า numen ในภาษาไทยนั่นเองครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีการเทียบเคียงกับหลายๆภาษาไงครับผมว่าแนวโน้มมันเป็นในทางไหนซึ่งภาษาจีนก็เป็นในทางนั้นภาษาญี่ปุ่นก็เป็นในทางนี้ภาษาอังกฤษก็มีความหมายตามวิกิพีเดียแล้วแน่นอนครับผมว่าถ้าหากว่าเป็นภาษาฝรั่งเศสหรือเป็นภาษาอื่นๆเราก็ต้องไปดูกันอีกทีนะครับผมว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับอะไรบ้างหลังจากที่ออเดิร์ฟมาแล้วนะครับผมนะมาสู่จานหลักกันแล้วครับตกลงคำว่า numen เนี่ยมัน สำคัญยังไงกับเรื่องราวของ Elden Ring นะครับผมคุณผู้ชมครับ คือเกม Elden Ring ผมขอพูดอย่างนี้นะครับผมว่าณปัจจุบันเนี่ยเสียงพากย์หลักของเกม Elden Ring นะครับผมมีแค่เสียงภาษาอังกฤษ ดังนั้นเนี่ยผมเลยมองนะครับผมว่าภาษาหลักจริงๆของเกม Elden Ring นะครับมาจากภาษาอังกฤษครับคุณผู้ชมครับ เลยทำให้การใช้ข้อความหรือการแปลอะไรพวกนี้นะครับผมอาจจะต้องอ้างอิงภาษาอังกฤษเป็นหลักนะคุณผู้ชมครับในความเห็นของผมเพราะว่าณตอนนี้เรายังไม่มีเสียงพากย์เสียงอื่นออกมาเลยนะครับผม ก็เลยทำให้เราไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมว่าถ้าเป็นข้อความอื่นเนี่ยเขาจะใช้คำว่าอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าออกเสียงว่ายังไงนะครับนะ description หรือว่าข้อความใต้เนี่ยเป็นเพียงเหมือนกับการแปลของข้อความเหล่านั้นอีกทีหนึ่งที่เป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วครับดังนั้นนะถ้าเกิดว่าเวลามาพากย์เสียงกันจริงๆเนี่ยอาจจะต้อง ทีมงาน From Software จะต้องมานั่งตรวจสอบกันครับผมว่าคำเนี่ยมันโอเคหรือไม่โอเคนะครับผมนะซึ่งจะเกิดความยุ่งยากแน่ๆครับผม ทำให้สำหรับผมน่ะคำว่า numen เนี่ยถ้าเราจะสืบความหมายมันจริงๆเนี่ยควรจะต้องสืบมาตั้งแต่ภาษาอังกฤษนี่แหละครับผมซึ่ง ครับทีเนี้ยคำว่า numen ในที่นี้ก็คือมาจากภาษาลาตินนะครับผมซึ่ง refer ถึงคำว่า divinity แล้วก็ divine presence นะครับผมนะซึ่งคำเหล่านี้แปลว่าอะไรครับการปรากฏตัวของพระเจ้านะครับผมนะ เอาเป็นตรงนี้ครับผมเอาเฉพาะคำของมันแค่คำเดียวครับผม divine divine ตัวนี้นะครับผมก็คือหมายถึงพระเจ้าหรือหมายถึง God คำเนี้ยคุณผู้ชมอาจจะไม่คุ้นนะครับนะแต่ถ้าผมเปิดวิกิพีเดียคุณผู้ชมจะคุ้นทันทีครับ นี่ครับผม Divine Towers Elden Ring Wiki ใช่แล้วครับมันก็คือหอคอยประทานพรที่อยู่ในเกมนั่นแหละครับเขาใช้คำนี้เลยครับผมนะมันคือ Divine Towers อันเดียวกันเลยครับคุณผู้ชมครับน่าสนใจไหมคุณผู้ชมครับที่ทำไมมือสังหารเหล่านี้ถึงเกี่ยวข้องกับ Marika ระดับที่มีคำว่า numen เนี่ยปรากฏอยู่ในเสื้อผ้าของเขาเลยอะครับแล้วปรากฏอยู่ในทุกภาษาแล้วก็มีการแปลในรูปแบบที่แตกต่างกันด้วยอะคุณผู้ชมว่ามันแปลกไหมล่ะ นั่นแปลว่าข่าวลือตัวนี้นะครับผมต้องการจะ refer ว่า บรรดามือสังหารทั้ง 10 คน คนเหล่านี้นะครับผมเกี่ยวข้องกับความเป็นเทพเจ้าของ Marika นั่นเองครับคุณผู้ชมครับ โดยเฉพาะคำนี้แหละครับ who has closest ties with Marika herself ซึ่งผมก็ได้อธิบายไปแล้วครับผมว่าเขาไม่ได้บอกว่าเป็นแรนี่ ไม่ได้บอกว่าเป็นมิเคล่า ไม่ได้บอกว่าเป็นมาเลเนียแบบเจาะจงว่าใครคนใดคนหนึ่ง เขาบอกว่ามือสังหารเหล่านี้ทั้ง 10 คนนะครับผมนะ เฉพาะมือสังหารเลยครับผมไม่รวมตัวผู้บงการ ไม่รวมตัวนายจ้าง ไม่รวมตัวคนทำดาบทมิฬแล้วแต่นะครับนะ นับเฉพาะคนเหล่านี้ 10 คนนะครับ แค่คน 10 คนเนี้ยก็คือคนที่มีความเกี่ยวข้องกับ Marika อย่างมากนั่นเองครับ เพราะว่าคำว่า numen คำเนี้ย มันเป็นคำที่ refer ถึงนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เรามาลองดูกันคำว่า close ties ภาษาญี่ปุ่นใช้คำว่าชิคาชิแบบใกล้กันแบบใกล้แบบหายใจรดต้นคอคุณผู้ชมครับแบบมันใกล้กันแบบมันใกล้กันอย่างนั้นเลยอ่ะจนผมก็เลยไม่มั่นใจว่ามันใกล้แบบไหนครับ ข้อกอ เป็นองครักษ์เป็นทีมงานคุณภาพของ Marika ที่ทำงานให้กับ Marika หรือเปล่า หรือข้อขอ มีความสัมพันธ์ด้านสายเลือดกับ Marika ก็ไม่รู้ไงครับผมก็เขาใช้คำว่าใกล้ชิดน่ะมันคือ close ขนาดไหนล่ะครับ หรือ คำว่า close ในที่นี้หมายถึงอะไรครับ หมายถึงชาติกำเนิดของ Marika เองครับ เพราะอะไรครับคุณผู้ชมครับ โรเจียได้พูดเอาไว้ครับผมว่ากลุ่มมือสังหารยิงดาบทมิฬทั้งหมดนี้นะครับผม เป็นคนโนครอน และเป็นมนุษย์สีเงินครับ ใช่แล้วครับ Marika คือมนุษย์เงินหรือเปล่า ถ้าผมตีความแบบนี้ผมว่าไม่น่าใช่ ซึ่งถ้าหากว่าไม่น่าใช่แปลว่าคำพูดที่โรเจียปักปำทั้งแรนนี่เอยหรือแม้กระทั่งยกข้อมูลของพวกชาวโนครอนเอยหรือว่าบรรดามือสังหารเนี่ยอาจจะมีบางจุดที่ตรงบ้าง สมจริงบ้าง อ้างเฉยๆบ้าง หรือไม่มีหลักฐานบ้างคำพูดของโรเจีย NPC คนนี้ก็จะไม่น่าเชื่อถือขึ้นมาในทันทีเลยครับ เพราะว่าอย่างที่บอกคือหลายๆอย่างมันดูขัดแย้งกันเองในตัวไงคุณผู้ชมครับ ผมก็เลยทำให้ยากต่อการที่จะทำคลิปของ godwyn ขึ้นมาอีกนิดนึงแหละครับว่าจะสรุปลงท่าไหนดีนะครับนะคุณผู้ชมครับ แต่ถามว่าแล้ว Marika เป็นชาวโนครอนไหมก็มีความเป็นไปได้ แต่ก็เป็นแค่ความเห็นของผมเหมือนกันครับ เนาะก็คือนึกออกไหมว่าอยู่ๆ Marika ไม่มีที่ไปที่มาแล้วกลายมาเป็นพระเจ้าได้เนี่ยผมว่ามันต้องมีที่ไปที่มาว่ากันตามตรงนะ มันคงไม่ได้ทิ้งปริศนาอะไรไว้อย่างนั้นหรอกครับ close ties คำนี้ครับผม ความสัมพันธ์ใกล้ชิดคำนี้ครับ ตรงนี้แหละ with Marika herself แล้วเขาย้ำคำว่า herself ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ นั่นแปลว่ามันจะต้องเกี่ยวแบบชนิดที่ว่าแบบหายใจรดต้นคอเลยผมก็หายใจให้ได้ยินเลยเนี่ย หรือว่าแบบไม่ว่าจะสายเลือดจะด้วยตำแหน่งจะด้วยหน้าที่อะไรก็แล้วแต่นะ มันต้องใกล้ชิดกันจริงๆอะครับ ไม่งั้นคงภาษาอังกฤษคงไม่ใช้คำแบบเน้นย้ำขนาดนี้นะครับนะ tie down tie in tie off tie up เอาเป็นว่าคือสัมพันธ์แนบแน่นละกันนะคุณผู้ชมครับ จะใช้คำว่าอาคันตุกะก็ไม่น่าแปลกใจนะ ประมาณนั้นนะครับผมก็คือมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดแต่ก็อย่างที่กอไก่ขอไข่คอควายนั่นแหละครับ คือใกล้ชิดแค่ไหนอ่ะเพราะว่าภาษาอื่นก็บอกว่าใกล้ชิดเหมือนกันครับผมนะ ประมาณนี้แหละครับผมนะเกี่ยวกับข้อความคำว่า numen นะครับก็ขอทำเป็นคลิปแยกออกมานะครับเพราะว่า ไม่งั้นมันจะไปกินเนื้อหาของตัวคลิปของ godwyn นะคุณผู้ชมครับขอบพระคุณมากครับก็ขอบคุณนะครับผมที่รับฟังความรู้สึกกลุ้มใจของผมนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ